คุณว่าคนที่ ตาดีโดยเห็น อะไรที่มัน คนธรรมดาเห็นไม่ได้ คุณว่าดีหรือไม่ดี แต่บางคนที่เขาเห็น เขาบอกว่าไม่ดี เพราะเขาไม่ได้อยากเห็น แต่เผอิญเขาต้องเห็นด้วยเหตุปัจจัยยังไงไม่รู้ แต่พอเขาเห็นเขาก็ บางครั้งก็มันก็วาบเหมือนกันที่ใจ หรือบางคนที่เห็นจนพร่ำเพรื่อเป็นประจำเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาซะแล้ว ที่ว่าบางทีมันอยู่ปนกับเรา แต่เพียงแต่เราไม่รู้เอง หรือบางคน อาจจะมีความสามารถในการเห็นหรือไม่เห็นก็แล้วแต่เขาเรียกมันเป็นเรื่องปัจจัยของแต่ละคน อย่างไรแล้วสังวาลย์ขอกล่าวคำสวัสดีกับเพื่อนๆ ของสังวาลย์ชอบเล่าทุกคนก่อนนะคะ วันนี้เป็น เรื่องที่เกี่ยวกับ คนตาดีก็คือมีความสามารถในการเห็นสิ่งลี้ลับ แล้วก็สิ่งที่บางทีบางคนเขาไม่เห็น จิรนันท์บอกว่าน้องชายเดินทางมาจากชลบุรีเพื่อมาเยี่ยมเยียนเธอที่บ้าน ที่ บ้านเธออยู่ในจังหวัดอยุธยา เธอบอกว่า วันนั้นก็นั่งคุยกันอยู่จน นานๆเจอกันที ก็นั่งคุยกันจน5 ทุ่มกว่าจนจะใกล้เที่ยงคืนแล้วคุยกันแบบว่าเหมือนนานๆ ก็พูดจากัน ตาอวยกันนานเพราะว่ามีความยินดีที่ได้เจอกันนานๆได้เจอ ทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่า น้องชายเขาน่ะ จะเป็นคนแปลกๆอยู่อย่างชอบเห็นอะไรที่บางทีคนอื่นเขาไม่เห็นแล้วเขาจะเห็นเอออะขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคนที่เขามีความสามารถอย่างเงี้ยถ้าเขาไปด้วยกันแล้วเขาก็จะเอออไปด้วยกันได้เพราะว่าต่างคนต่างเห็นแต่ทีนี้วันนั้น น้องชายจิรนันท์มาที่บ้านเนี่ย เขาเห็นหมาเนี่ยมันเห่าแต่บ้านจิรนันท์เนี่ย มันเป็นเรื่องแปลกที่ว่าไอการหมาหอนเนี่ยมันมีอยู่เป็นประจำ พอได้เวลามันก็หอนได้เวลามันก็หอน ตัวจิรนันท์เองเนี่ยเขาไม่ได้เคยเห็นแต่เขาเคยได้ยินเสียง เขาบอกว่าข้างบ้านเขาอะมีชายแก่อยู่คนหนึ่งแกเป็นนักดื่มตัวยงเลย แต่ตอนแกตายเนี่ยพวกลูกหลานแกก็ มาทราบทีหลังแกก็หมดลมหายใจแล้ว และแกก็ตายไป หลังจากที่แกตายไปน่ะใหม่ๆเนี่ยหมาจะหอนเป็นประจำเลย แล้วส่วนจิรนันท์เองจะได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนเดินคืนมีคนเหมือนคนเดินเลาะๆอยู่แนวกำแพงระหว่าง บ้านของจิรนันท์กับ เพื่อนบ้านนั่นน่ะ ทีนี้พอตอนหลังมาเนี่ยมันก็จะมีหมาเนี่ยหอนอยู่เป็นประจำเลยในวันที่เป็นบางทีวันโกนวันพระอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ จิรนันท์ก็จะสังเกตมาอย่างนี้แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะถ้าเป็นเวลาวันเนี่ยเหล่านี้ หมามันหอนเสร็จแล้วมันจะหอนเหมือนว่ารับกันเป็นทอดๆบางครั้งแล้วมันก็หยุดเงียบไปเลยหรือไม่ก็รับกันทอดๆแล้วก็โหยหวนออกไปเหมือน หลังจากหมู่บ้านเขามันจะเป็นกลางทุ่งอ่ะมันก็ไปนู่นอ่ะ สะท้อนกันไปเย็นไล่เสียงกันไปเย็นกลางทุ่งเลย แล้วบางวันเนี่ยถ้าจิรนันท์ลุกขึ้นไปทำอาหารอะไรตอนหัวมืดเนี่ย บางครั้งจิรนันท์ได้ยินเสียงหมาหอนเนี่ยก็จะมีเสียงเหมือนเสียงหวีดเล็กๆอ่ะ วีดดังๆเลยกลางทุ่งจิรนันท์นึกถึงคำเล่าของปู่ย่าตายายหรือคนเฒ่าคนแก่ที่พูดว่า เสียงเปรตน่ะ มันเสียงเล็กแหลมเพราะว่ามันมีวิบากกรรมบางทีมันทำบาปทำกรรมอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นเรื่องของบุคคลที่ทำไม่ดีอ่ะพอเวลาหมดลมหายใจไปแล้วต้องไปรับวิบากก็คือต้องไปรับเขาเรียกผลของกรรมผลของการกระทำตัวต้องไปเป็นเปรตเป็น เขาเรียกอะไรนะมี อะไรนะบางทีก็มีรูปร่างที่แปลกประหลาดไป ก็เป็นไปตามกรรมที่เขาทำแหละทีนี้มันเราย้อนกลับมาที่เรื่องของจิรนันท์ที่ว่าน้องเขามา ตอนนั้นจิรนันท์ไม่รู้หรอกว่าเป็นวันอะไรแต่ก็คุยกันจนดึกแล้วน้องเขาก็เลยแบบจะไปเปิดประตูเขาเรียกประตูมันเปิดทิ้งอยู่เป็นประตูมุ้งลวดแล้วก็จะไปปิดเพื่อจะอาบน้ำแล้วก็แยกย้ายกันไปนอนทีนี้น้องชายเขาเดินออกไปเนี่ยจะไปปิดประตูมุ้งประตูไม้ก่อนแล้วก็มาปิดประตูมุ้งลวดหน้าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวน้องเขาแหงนหน้าขึ้นไป แล้วร้องโอ้โอ้พี่พี่อย่างเงี้ย จิรนันท์บอกอะไรมีอะไร พี่ ข้างบ้านพี่เนี่ย มีเปรตด้วยเหรอ น้องชายก็ทักอย่างนั้นนะ จีรนันท์นะมันมี คือมันมีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยเห็นไงไม่แน่ใจเพียงแต่ได้ยินเสียงแล้วก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นมาให้รับรู้บ้างเป็นบางครั้งแค่นั้น แต่น้องชายก็บอกไม่เชื่อออกมาดูสิ จีรนันท์ไม่กล้าดูเพราะว่านี่มันบ้านเขาใช่ไหมเพราะเขากลัวเห็นแล้วทีเนี้ยเขาจะแบบทีนี้ล่ะมันจะใช้ชีวิตลำบากแหละถ้าเกิดอยู่กับความหวาดกลัวน้องเขาก็ยืนอ้าปากแล้วก็ยืน อยู่สักครั้งสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ ค่อยๆกลับมาเป็นปกติแล้วผุบเข้าบ้านปิดประตูเรียบร้อยแล้วก็บอก ผมเห็น มันเป็นเงาดำ ยืนสูง เลยหลังคา ข้างบ้านเพื่อนบ้านข้างบ้านพี่อีก มองเห็นเลยว่าเหมือนคนยืนอะแต่เป็นเงาดำอะสูงมากเลย สูงประมาณเหมือนกับว่า ไอ้อะไร คือเขาจะพูดคำว่าอะไรเนี่ยเขาพูดไม่ออกหมายถึงว่าเห็นไอ้ เขาเรียก จะพูดยังไงดี เหมือนเห็นยืนประมาณที่ว่าตัวก้นของถ้าเป็นคนรูปร่างคนก็คือช่วงที่เป็นก้นเนี่ยอยู่ละหลังคาเพื่อนบ้านเลย จิรนันท์ก็ไม่นึกถึงว่าหรือว่าเป็น คนที่เขา ที่ว่าข้างบ้านที่ว่า เป็นคนดื่มจัดแล้วเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เขาเสียชีวิตก็ ได้ยินเสียงหมาหอนบ่อยๆ แล้วก็หอนยาวเลยบางครั้งที่จิรนันท์ทำอาหารตอนหัวดึกอ่ะ จิรนันท์ก็จะได้ยินเสียง วีดวีดแล้วก็เสียงหมาหอนไล่ ไล่ตั้งแต่ตรงช่วงก่อนหน้าบ้านเธอแล้วก็ไล่ไล่ไปจนถึงกลางทุ่งนู่นน่ะแล้วไปวีดอยู่กลางทุ่งแล้วก็เสียงเห่าหอนนั่นก็จะหายไปมันกลืนหายไปค่อยๆไล่ไล่ไปเหมือนกับว่าไอเสียงหอนเนี่ยมันไล่ตามอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเสียงมันก็เคล้าอยู่กับเสียงวีดวีดเล็กๆน่ะทำให้จิรนันท์นึกในใจว่าอย่างบวกกับความเชื่อนะว่าอย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่พูดนะ หรือว่าเป็นเปรตจริงๆอันนี้การที่จิรนันท์นะไม่เห็นแต่น้องชายเขามาจากต่างจังหวัดน่ะเห็น เรื่องเล่าอันนี้มันก็ เป็นเรื่องแปลกๆอยู่นะ หรือว่า ข้างบ้าน จิรนันท์มีเปรต เปรตคือ เปรตจากคนที่เขาเป็นคนดื่มจัด แล้วการดื่มจัดมันมีวิบากหรือเปล่า ทำให้ต้องกลายเป็นเปรตมี ปากรูเล็กอะ เพื่อเป็นวิบากกรรมทำให้กินอยู่ลำบาก การดื่มการกินเสพของที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิเลสแบบทางเนี้ยก็ทำให้ มันก็เลยต้องเจอกรรมทำให้ไอ้ทางเข้าของกิเลสอะมันเล็กลงก็คือการดื่มกินหรือถ้ามันเกิดมันเป็นตามความคาดเดาอย่างเงี้ย ท่านทั้งหลายที่ยังหลงไหลอยู่กับเรื่องที่มันเป็นกิเลสเหล่านี้ ก็ระแวงระแวงกันบ้างนะคะ หยุดหยุด การทำตัวที่ผิดศีลผิดธรรม แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็แล้วไปเนาะ <laughs> ถ้าตายเมื่อไหร่ค่อยรู้กันว่าเรื่องเหล่านี้จริงไม่จริงแต่น้องชายของจิรนันท์ยืนยันว่าเขาเห็นจริงๆแต่ภาพเนี้ยมันเป็นรูปเค้าโครงแบบคนนะ เป็นเงาดำๆใหญ่เลยแล้วยืนอยู่ท่วมหลังคา ของเพื่อนบ้านของจิรนันท์ เรื่องเล่าวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะที่เขาเห็นมา อย่างไรแล้วกดติดตามให้สังวาลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วสังวาลจะหาเรื่องเล่า ที่เป็นประสบการณ์ต่างๆของตัวเองแล้วก็ คนได้รับได้ฟังมาจากคนที่เขาถ่ายทอดให้ฟัง แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนคุณฟังด้วยนะคะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ว่าถ้าเกิดเขามีความเชื่อเขาจะได้หยุด ดื่มสิ่งที่เป็นอบายมุข และประพฤติตนให้ดีขึ้น ความหวังเล็กๆค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเชื่อ จะได้ช่วยทำให้มีคนดีเพิ่มขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ